มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญจัดพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2556 ซึ่งภายในงานมีการเชิญธงแต่ละคณะเข้าสู่พิธี พร้อมคณะผู้บริหารและอาจารย์เดินเข้าสู่งาน ซึ่งงานไหว้ครูถือเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์เลยทีเดียวค่ะ เอาเป็นว่าเราไปถามความสำคัญของงานนี้กันค่ะ
ครับวันนี้ก็เราถือว่าเป็นวันพฤหัสบดี ซึ่งเป็นวันเราถือว่าเป็นวันไหว้ครู วันไหว้ครูนี่ก็จะเป็นวันเป็นพิธีที่เราได้จัดมานานแล้วไม่ใช่ในอาชีพของนักศึกษาอย่างเดียว ในอาชีพอื่นที่เรามองเห็นตัวอย่างเช่น การชกมวยหรือในอาชีพอื่น ก็มีการไหว้ครู ในศิลปะก็มีการเขาเรียกว่าครอบครู ก่อนที่ เด็กเนี่ยจะเริ่มเปิดการศึกษา เขาเองเนี่ยต้องมาพบกับอาจารย์ซะก่อน มาขอให้อาจารย์มามอบตัวกับอาจารย์ เพื่อให้อาจารย์รับตัวเขาเองเนี่ยเป็นลูกศิษย์อันนี้เป็นธรรมเนียมประเพณี และในขณะเดียวกันอาจารย์ก็ต้องรับว่าเขาจะต้องสอนลูกศิษย์ของเขา เพื่อให้ลูกศิษย์ของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยความรู้เต็มไปด้วยปรีชาญาณเพื่อเขาจะได้ในอนาคตจะได้มีคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้ และจะได้ไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต อันนี้ก็เป็นพิธีการที่เป็นการที่เราเริ่มในแต่ละ ปีการศึกษานะครับ ซึ่งเราก็มองเห็นว่าเป็นพิธีกรรมที่ดี และเราก็ได้พยายามจัดอย่างสม่ำเสมอมาตลอดมา เพื่อให้นักศึกษาได้เข้าใจความหมาย และถือความหมายเนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตจริงของเขาด้วยนะครับ
สำหรับงานไหว้ครูแบบนี้ต้องมีตัวแทนถือพานแต่ละคณะ และมีการทำพิธีต่างๆ มากมาย เราไปถามวัตถุประสงค์ของงานนี้กันค่ะ
ผมชื่อณภูมิเวลศักดิ์ชัยนะครับ ก็ชื่อเล่นชื่อเปเปอร์ ก็วันนี้พิธีไหว้ครูก็เป็นประธานโครงการวัตถุประสงค์ของการจัดงานก็หนึ่งเลยเนี่ยก็เพื่อทำให้เด็กเนี่ยได้มีโอกาสได้ความเคารพแล้วก็แสดงความซื่อสัตย์ความจงรักภักดีต่ออาจารย์นะครับ แล้วก็ ยังเป็นถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้ เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์แล้วก็นักเรียน แล้วก็ยังเป็นสามารถทำให้เด็กๆทุกคนเนี่ยจะได้สืบต่อประเพณีไทยต่อไปครับ
และตอนนี้ได้เวลาของตัวแทนแต่ละคณะที่จะถือพานดอกไม้ไปมอบให้กับครูอาจารย์กันแล้ว เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อครูผู้ที่ได้สั่งสอนเราค่ะ หลังจากที่ทำพิธีไหว้ครูกันเสร็จแล้ว ภายในงานยังมีการมอบรางวัลให้กับนักศึกษาเรียนดี และกิจกรรมเด่นอีกด้วย ไปดูกันค่ะว่าใครจะได้รับรางวัลนี้บ้าง ไปสัมภาษณ์เพื่อนๆที่ได้รับรางวัลกันค่ะ ว่าแต่ละคนรู้สึกยังไงกันบ้าง
ครับผมก็ชื่อคณิสรแซ่ตั้งนะครับ อยู่เป็นเด็กปี 3 คณะ BBA ครับผม อยู่ Major Finance ครับ ก็เป็นครั้งแรกด้วยครับ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมด้วย ก็ตั้งแต่เป็นนักศึกษาปีหนึ่งก็ อยากจะมายืนตรงนี้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับ แล้ววันนี้ก็ทำได้ครับผม ก็อาจารย์ที่นี่ก็น่ารักมากนะครับ แต่ว่าทุกๆคาบเนี่ยก็ต้องตั้งใจเรียน แล้วก็ในวันนี้เนี่ยวันไหว้ครูก็อยากจะขอบคุณอาจารย์ ผู้ที่เคยสอนผมนะครับ ตั้งแต่ผมปีหนึ่งตอนนี้อยู่ปี 3 แล้วก็ให้การสนับสนุนผมมาอย่างดีโดยตลอดครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อจตุพรสุริไพศาลค่ะ มาจากคณะ พยาบาลศาสตร์ วันนี้ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสรับ University Council Award วันนี้ค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ ความรู้สึกเกี่ยวกับการไหว้ครูวันนี้รู้สึกมันเป็นพิธีการที่ขลังในตัวมันเอง ไม่รู้จะพูดคำไหนคือรู้สึกขนลุก แค่ฟังเสียง ที่คนนำกล่าวคำนำไหว้ครูแล้วทุกคนร้องตาม มีความรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่บรรยายไม่ถูก ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่ได้สั่งสอนความรู้ให้กับพวกเราอะค่ะ แล้วก็ขอบคุณมหาลัยอัสสัมชัญนะคะ ที่ให้ความรู้ กับนักศึกษาทุกคนค่ะ เป็นแหล่งความรู้โดยเฉพาะ ไม่ใช่แค่เพียงการพูดภาษาอังกฤษ แต่เป็นแหล่งความรู้เกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันในที่เป็นสังคมของชาวเอแบคค่ะ
และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆ ที่ให้เพื่อนๆ ได้เข้ามาทำพิธีที่สำคัญอย่างพิธีไหว้ครู เพราะถือว่าเป็นพิธีที่แสดงความเคารพต่อครูผู้สั่งสอนเราอีกด้วยค่ะ